พาเราไปเบิ่งต้นตำรับไก่เกิดอยู่ตรงไหน แต่ว่าเดือนสิงหาเนี่ย ผมมีแผนว่า ผมอยากไปเรียนเฮ็ดแป้งโรตี อยู่สุราษฎร์ ไปสุราษฎร์ไปเที่ยวสุราษฎร์เดี๋ยวพาไปกินหอยนางรม
ไปเที่ยวได้น้อง แต่ว่าไปเรียน
บ่แต่ว่าไปเรียนตีแป้งนำ
มาเมืองเลยไหมคะ เดี๋ยวเมืองเลยอยากไปอยู่นะครับ ผมกินไก่หยองจากเกาหลี เธอรู้ไหมสินค้าเธอดังที่เกาหลีคนไทยโพสต์ขายเยอะนะอร่อยหึ
ตัวใดเนาะป่านนี้
คุณพี่ระวังมิจจี้เด้อ
เออ
คุณพี่ระวังมิจจี้นะครับเนื่องจากว่าวันนี้
โอ้ผมบ่ได้ไปอ้าว TikTok แม่งคนเบิ่งบ่ฮอดพันอยู่ ขอจัก30,000หัวใจนะครับแต่การมองเห็นช่องนี้
คนขอนแก่นมาตามซื้อไก่หยองห้างแฟชั่นโอ้ขอบพระคุณครับ หน้าตามีฮอมีขายทุกวันไม่มีครับ
มีครับมีครับ
ดิสนีย์แลนด์ก่อนไหมบอกมาแน่ครับ มึงติดข้างกูอยู่ด้วยน้อง
เออไปเรียนเฮ็ดโรตีก่อน
พรุ่งนี้เจอกันกับพวกเราครับที่เมกะบางนานะครับ
เอาจั่งซี้ถ้าผมตีแป้งได้เป็นแผ่นได้อะ ผมพาไปเลยดิสนีย์แลนด์อินเดีย
เกี่ยวอย่าง กูต้องมาถามมึงตีแป้งให้ได้เป็นแผ่นเนี่ยนะ จะผมกินแล้ว ข่าวครับ ข่าวเดียวเหมือนเมื่อแล้ว
นี่มักหยอกมักหยอก
มุกตั้งแต่สมัยอนุบาล2กูเว้านะข้าวข้าวข้าวเดียวเบิร์ด ทำไมไก่ถึงหยองครับ <laughs> เอาเจนทำไมไก่ถึงหยองครับ <laughs> มึงหาเหตุผลได้บ่ พี่กิฟไปไหนครับ
คิดอีหยังอยู่คือมาถามมึง
<laughs> พี่กิฟ
ถาม คิดอีหยัง
ไปทำงานค่ะชานี่ตัดผมสั้นเนี่ยเอ้ยผมว่าช่วงนี้มันเท่แล้วเด้ บ่มาระยองติอ้ายระยองนี่อยากไปอยู่ครับมีบูธบ่
จิไปสุราษฎร์จิไปเรียนเฮ็ดแป้ง โรตี สิไปสุราษฎร์ธานีสิไปเฮ็ดเรียนโรตี
ไก่หยองนะครับผมมาจากอะไร
โรตีนะครับผม
เมกาบางนากี่โมงครับเอาที่มีสาระเอาที่มีสาระ
โรตี
เมกาบางนาจากโมง
เอาอันนี้ไปเรียนมุ้ยสาราตรงไหน
เมกาบางนาจากโมงมืออื่น
5 โมงแลงครับผม
5 โมงแรงโอเค มาการไหมคะ ทำไมถึงชายสันติคะมาการไม่แน่ใจนะครับชายสันติเพราะว่าหุ้นกัน3คนนะครับผม
ครับผมมีใช่มีสารมิติครับ
หนูกินแล้วคนไทยเมียเกาหลีรับหิ้วมาอ๋อคนไทยเมียเกาหลีรับหิ้วมา
อ๋อ รับหิวแบบนี้แมันบ่ไก่
ถึงว่า แมนบ่ล่ะเพิ่นคือบอกว่าไปกินยุเกาขนมแบรนด์เธอดังในเกาหลีมากพอข่อยก็เลยตกใจว่าระวังมีจีเด้อครับเนื่องจากว่าในดอมเฮานะครับผมตอบก่อนมีคนอยากเข้าดอมเพียงไหนเซียนบ่ทันเปิดบ่
เดี๋ยว ถ้ารอบเดือนสิงหาครับถ้ารอบเดือนสิงหา
เปิดเป็นรอบเป็นรอบนะครับดอมเฮา
ครับผมถ้ารอบไป ผมเรียนโรตีแล้ว
รอ
พาไปเด้อ
มาเชียงใหม่บ้างไหมคะ
ตีบ่ค่อยว่างพาไปเด้อ ใช่
เอ้ยไปเชียงใหม่ก่อนซะน้องไปเชียงใหม่ก่อน
โอ้ไปสุราษฎร์จิไปสุราษฎร์
โลมาหยองมีบ่ครับนี่มึงอายุเท่าใดบักทีละหยุดกูถามมึงนะ
เออ เดี๋ยวไอ้บ่
มึงเอากับไก่หยองกูบ่ คันมึงเอากับไก่หยองกู มึงกดสั่งเลย โอ้ย ไปตามเดี่ยวผู้นั้นผู้นี้ ให้กูเก็บแฮงไว้เลี้ยงหลาน ให้กูเก็บแฮงไว้ตด ป๊าด มีด้อมเกาหลีแท้
ค่าดง ค่าดงทั้งเดียว เดียวอ้ายกูวะ
เออ คำเว้าแม่งบ้านนอกแฮง ก็เลยสิเซาเย็นก่อน บ่กินจักเทื่อ เออ เซียน มา ไล่เครื่องอ้ายดีกว่าบ่ มา
อู้ ผมอยากมีซิกแพค
เอา ส่วนแต่กูสแต็กเหล้า สแต็กเบียร์ซุมื้อ มึงสิมีอยู่แล้วซิกแพคมึงอะ
มันมีซิกแพคนะ ขนมแม่งกะแซ่บไอ้เหี้ย กินก็กินเบิดกล่อง คนเบิ่งมันคือบ่ขึ้นทางนี้ เปลี่ยนช่องดูพี่
เปลี่ยนช่องมา
ย้ายช่องดีกว่า